สวัสดีครับผมบอสนะครับจากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับก็วันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆมาชมนาฬิกาอีกหนึ่งรุ่นนะครับของทาง Titoni นะครับตัวนี้จะอยู่ในคอลเลกชัน Cosmo King นะครับหลังจากที่เราชมดูเจ้าตัว Cosmo King หน้าสีทองไปละสีทองแชมเปญนะครับมาวันนี้ผมอยากจะมาแนะนำเรือนสีขาวกันบ้างนะครับหรือว่าเรือนสเตนเลสนั่นเองนะครับตัวนี้ที่ผมหยิบมาเนี่ยจะเป็นตัวในหน้าปัดสีขาวนะครับซึ่งเรือนเนี้ยเขาจะมาคู่กันนะครับกับเรือนผู้หญิงนะครับซึ่งจะอยู่ใน Cosmo Queen นะครับทั้ง2รุ่นนี้เกิดมาคู่กันมากๆแล้วก็ทั้ง2รุ่นนี้มีในสไตล์ เหมือนกันนะครับคือมันเป็นนาฬิกาเดรสนะครับที่สามารถใส่ได้ทุกวันถ้าเพื่อนๆกำลังมองหานาฬิกาที่แบบใส่ได้ทุกวันและต้องการที่จะรู้สึกว่าแบบมีอะไรอยู่บนข้อมือและอยากรู้สึกโดดเด่นนิดนึง เจ้าตัว Titoni Cosmo King 2เรือนนี้ผมว่าน่าสนใจนะครับหลังจากที่เราชมตัวหน้าทองแชมเปญไปนะวันนี้ผมจะพาไปดูในเรือนสเตนเลสหน้าปัดขาวกันบ้างเริ่มแรกเลยผมพาไปดูในส่วนของตัวผู้ชายกันก่อนนะครับตัวนี้นะครับผู้ชายนะครับตัวนี้จะรหัสของเขานะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ 797S307 นะครับราคาป้ายของเขามาอยู่ที่ 40,000 กับ500 บาทนะครับอันนี้คือราคาป้ายนะครับโดยคอนเซปต์แล้วเนี่ยถ้าใครเคยดูในรุ่นก่อนหน้านี้ที่เป็นทองแชมเปญไปเนี่ยทุกอย่างเขาเนี่ยจะเหมือนกันหมดนะครับแต่ตัวเนี้ยสิ่งที่มันน่าสนใจของเรือนนี้ก็คือในส่วนของความที่มันเรียบนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวขอบนะครับที่ทำออกมาเป็นขอบหยักนะครับ มีการตกแต่งตัวขีดต่างๆเนี่ยมาเป็นตัวพลอยพลอยนี่คือพลอย2ชั้นเลยนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะดูแบบเนียนตามากๆเลยนะครับหลายคนแบบรู้สึกว่าเรือน Titoni บางรุ่นที่แบบเขาติดพลอยมาเยอะๆอย่างเงี้ยบางทีมันก็รู้สึกว่ามันเกะกะตามันดูรกไปนะครับแต่ผมว่ารุ่นเนี้ยที่เขาทำพลอยออกมาถึงแม้ว่าทำออกมาทั้ง2ชั้นนะแต่การที่เรามองดูแบบผ่านๆแบบนี้มันรู้สึกแบบสบายตามากๆเลยนะครับมันอาจจะมาจากเพราะตัวหน้าปัดของเขาเนี่ยที่ทำออกมาเป็นสีขาวแบบสีขาวเรียบแบบออกเงาๆมันๆนะครับซึ่งถ้าเกิดเราดูในหน้าปัดใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็น detail ของหน้าปัดเนี่ยที่ใสเคลียร์มากๆนะครับแล้วก็สิ่งที่มันน่าสนใจของเรือนนี้ก็คือมันจะมีทั้งตัวฟังก์ชันวันแล้วก็วันที่ครบถ้วนนะครับ แล้วก็ในส่วนตำแหน่ง3นาฬิกาเนี่ยที่มาเป็นวันตัวนี้มันจะมีเป็นตัวใส่ขอบขยายด้วยนะครับซึ่งไม่ว่าเราจะพลิกข้อมือมาดูเวลาในตอนไหนนะครับเราจะเห็นตัวเนี้ยชัดเจนมากๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเรา เอื้อมสายตาไปนิดนึงนะครับเราก็จะเจอในส่วนของตัววันสัปดาห์หรือว่าเป็น วันนะครับซึ่งตัวเนี้ยเราสามารถดูได้เลยว่าบางคนติดเลขนะครับเขาก็จะให้เลขพ่วงมาด้วยด้านหลังนะครับซึ่งอันนี้เป็นหลักของบางประเทศที่เขาจะดูวันเนี่ยเป็นหลักตัวเลขนะครับอย่างตัวเนี้ยนะครับที่เพื่อนๆเห็นจะเป็นวันพฤหัสใช่ไหมวันพฤหัสเราก็จะเห็นว่ามันเป็นเลข4นั่นเองนะครับ ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ตัวนี้มันจะค่อนข้างที่จะเล่นแสงพอสมควรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวขอบนะครับ ตัวสายนะครับ รายละเอียดของสแตนเลสของใครที่เคยเล่น Titoni เนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในคอลเลกชันไหนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ รู้สึกว่าชอบในตัวของ Cosmo King เนี่ยดูแล้วมันไม่ค่อยตกรุ่นดีนะครับ คือว่าง่ายๆคือตัวเนี้ยรุ่นเนี้ยคือเขาทำออกมาแบบต่อเนื่องเลย คล้ายๆเป็นตัวแบบตัวชูโรงของทางแบรนด์เขาเลยนะครับ ตัว Cosmo King เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นสแตนเลสรุ่นนี้ หรือว่าจะเป็นรุ่นทองแชมเปญนะ คือเขาทำออกมาตลอดเลย ไม่ได้หยุดผลิตเลยนะครับ คือมันเป็นรุ่นหนึ่งที่ เป็นแบบภาพจำ iconic เกี่ยวกับแบรนด์แบรนด์นี้เลยก็ว่าได้นะครับ ก็อันนี้คือเป็นจุดเด่นของทางแบรนด์นี้เลยนะครับในคอลเลกชันนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสายต่างๆนะครับที่ทำออกมาในลักษณะแบบขัดแบบยังไงอะ ไม่รู้จะพูดคำพูดไหนดีคือขัดตัวสายของเขาเนี่ยมันจะทำออกมาลักษณะมีความคมแล้วก็มีความเงาอยู่ในตัวของสายเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นจุดเด่นของ ในแบรนด์ Titoni เลยนะครับ คือเขาแบบการผลิตของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ แบบพรีเมียมมากนะครับ คือการขัดแบบคือเราดูงานเรารู้เลยว่าสายแบบนี้ดีแน่นอน แล้วก็ใส่สบายแน่นอนนะครับ แล้วก็งานเนี่ยเล่นแสงสุดๆด้วยนะครับ อันนี้คือเป็น วิธีการของทางผลิตนาฬิกาของแบรนด์แบรนด์นี้นะครับ ซึ่งแต่ละรุ่นแต่ละแบบก็จะผลิตไม่เหมือนกันนะครับ อย่างรุ่นนี้เขาก็จะเน้นในส่วนของตัวสายเนี่ยที่มีความโดดเด่นในเรื่องของข้อกลางนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นตุ้มเหมือนโซ่นะครับที่ให้เล่นลวดลายของความโค้งมนของตัว สายนาฬิกานะครับ บวกกับที่มันโดนแสงอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นมาก ไล่มาถึงตัวขอบต่างๆเนี่ยขอบตัวเรือนก็ทำออกมาเป็นแบบ เหมือนขอบมงกุฎนะครับ ก็เป็นเหมือนแบบพระราชาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งขอบตัวนี้ค่อนข้างที่จะมีความเนียนแล้วก็ความหยาบอยู่ในตัว หยาบนี่หมายถึงว่าตำแหน่งของตัวเขี้ยวของเขานะครับจะไม่ละเอียดจะออกกว้างนิดนึงนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัว crown ที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง Cosmo King นะครับ ก็จะมีตัวดอกบ๊วยนะ แล้วก็ตัว crown ค่อนข้างใหญ่นะครับ ตัวนี้จะเป็นเม็ดเกลียวนะครับ ใครที่เคยเล่น Titoni อยู่แล้วเนี่ยจะชื่นชอบในจุดของการเปิดเม็ดปิดเม็ดนะครับ ซึ่งการเปิดปิดเม็ดของทาง Titoni รุ่นนี้ เราคลายออกมาได้สักประมาณ 6-7 รอบเนี่ยตัวเม็ดเวลามันเด้งออกมาเนี่ยเวลามันคลายเสร็จเนี่ยมันจะเด้งออกมาประมาณนี้นะพอเราดึง1ล็อกเนี่ยก็จะเป็นการตั้งวันวันที่นะครับพอดึงมาอีก1ล็อกเนี่ยก็จะเป็นการตั้งเข็มนะครับเวลาเราตั้งเสร็จเนี่ยเราก็กดเข้าไปนะครับกดเข้าไปแบบสุดนะครับแล้วเราก็หมุนพร้อมกับ บิดเม็ดไปข้างหน้าเราจะรู้สึกถึงความฟรีอยู่ประมาณ2รอบนะครับและจากนั้นเนี่ยมันก็จะเข้าเกลียวแบบเนียนๆรู้สึกว่าเรือนเนี้ยในคอลเลกชัน Cosmo King ของทางไซส์ผู้ชายเนี่ยการเปิดปิดเม็ดเนี่ยผมรู้สึกชอบมากนะครับมันมีความเนียนมือแล้วก็ไม่เหมือนแบรนด์อื่นปกติเนี่ยเวลาเราปิดเม็ดเนี่ยมันก็จะรู้สึกแบบถึงเกลียวแล้วก็ไปสุดจนตำแหน่งติดตัวเรือนใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยมันจะมีลักษณะเหมือนแบบมันฟรีในตำแหน่งปลายครับแล้วพอเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะแนบสนิทพอดีอันเนี้ยใครที่ไม่ได้เป็นเจ้าของจะไม่รู้ feeling นี้เลยนะครับอันนี้ชอบมากนะครับตัวเรือนต่างๆเนี่ยก็ขัดแบบให้เห็นลวดลายของตัวเครื่อง ตัวเรือนได้เป็นแบบอย่างดีนะครับให้มันตัดกับความเงาของบางส่วนที่มันเป็นตัวเล่น detail ของตัวข้างตัวเรือนนะครับก็ค่อนข้างที่จะสู้แสงมากนะครับสำหรับรุ่นนี้ไล่มาเรื่อยๆนะครับในส่วนของตัวบานพับนะครับบานพับก็ทำออกมาเป็นบานพับแบบชั้นเดียวนะครับตัวนี้ก็ให้ feeling ที่ค่อนข้างแข็งแรงแน่นหนาแล้วก็งานของเขาเนี่ยดูคมดูแข็งแรงนะครับอันนี้แหละคือ Made in Swiss 100% เลยนะครับ ตัวสายต่างๆเนี่ยก็ตัดได้หลากหลายข้อมากนะครับต่อมานะครับไล่มาในส่วนของตัวบานพับเสร็จแล้วเนี่ยก็ไล่มาสู่ของตัวฝาหลังนะครับตัวฝาหลังก็จะเป็นฝาหลังแบบทึบนะครับเป็นแบบเกลียวนะครับ เกลียวปิดหมดเลยนะครับแล้วก็ในตำแหน่งของตัวหูสายตัวนี้ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูเนี่ยใน Titoni Cosmo นะครับโดยส่วนใหญ่จะเป็น Cosmo ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น Cosmo King Cosmo Queen หรือว่าจะเป็นตัว Cosmo ปกติ หูสายเนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับจะมีความแหลมแบบ แหลมเปียบขึ้นมาเลยนะครับแต่ feeling ของการที่เราเอามือไปสัมผัสแบบเนี้ยมันก็ให้รู้สึกที่แบบนุ่มนะครับแบบไม่บาดไม่คมเลยนะครับรู้สึกว่าเนียนมือมากแล้วก็ทำออกมาได้แบบมันเป็นอะไรที่รู้สึกแบบมันต้องตาจริงๆนะครับตัวนี้ ซึ่งสวยมากนะครับสำหรับตัว ฝาหลังของเขาแล้วก็ในส่วนของตัวลักนะครับที่ทำออกมาค่อนข้างโค้งแล้วก็ปลายสุดเนี่ยที่ผมบอกไปเนาะค่อนข้างมีลักษณะแหลมนะครับตัวนี้แหละนะครับมันจะเป็นจุดเด่นของคนที่ข้อมือแบบไม่ใหญ่ๆแบบไม่ใหญ่ๆข้อมือแบบไม่ใหญ่มากอย่างเงี้ยนะครับที่ใส่เรือนนี้แล้วรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะโค้งรับกับข้อมือดีนะครับ อย่างของผมเนี่ยข้อมือของผมเนี่ยอยู่ 6.3 นิ้วเนี่ยเวลาเรา ลองทาบนาฬิกาเรือนนี้นะครับเวลาเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับมันก็ให้ feeling ที่ค่อนข้างโค้งรับกับข้อแขนผมพอดีนะครับสำหรับคนที่ข้อแขนเล็กกว่านี้ผมรับรองว่าเพื่อนๆใส่ได้สบายแน่นอนเพราะว่าตัวเรือนตัวนี้มาเพียงแค่40 มิลเท่านั้นนะครับ ผมว่าเรือนนี้มันเป็นอะไรที่ซื้อไปแล้วเนี่ยคืออยู่ยาวแน่นอนนะครับไม่ว่าเราจะใส่ไม่ใส่นะอาจจะเก็บไว้หรือว่าเราอยากจะเอามาใส่ในบางเวลาเงี้ยรุ่นนี้ไม่มีทางตกรุ่นได้เลยนะครับเพราะว่าตั้งแต่ผมแบบจำความได้กับแบรนด์ Titoni เนี่ยรุ่นนี้คือมันมีมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น20 ปีก่อนอะไรเงี้ยคือก็เห็นมาแล้วในหน้าตาของ Cosmo King นะครับคล้ายๆว่ามันเป็นจุดเด่นของ แบรนด์นี้เลยก็ว่าได้นะครับในคอลเลกชันนี้นะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยังมีอยู่นะครับใครที่กำลังมองหานาฬิกาในแนวคลาสสิกนะผมว่าเรือนนี้ไม่ควรพลาดนะครับแล้วก็อีกเรือนนึงนะครับก็จะเป็นตัวของผู้หญิงนะครับเป็นเรือนผู้หญิงนะครับราคาของทั้ง2เรือนนี้ก็ต่างกันไม่มากนะครับถ้าเป็นเรือน man size อย่างที่เห็นไปเมื่อกี้เนาะ 40,500 นะครับถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยจะป้ายอยู่ที่ 40,000 นะครับซึ่งราคาเนี่ยต่างกันเพียงแค่500 บาทในส่วนของราคาป้ายแต่ผู้หญิงเนี่ยถ้าเราสังเกตดูในส่วนของตัวหน้าปัดเนี่ยเราจะเห็นถึงความที่มันมีตัวพลอยเนี่ยในส่วนของตัวขอบเนี่ยเด่นชัดมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนตัวเครื่องแล้วก็รายละเอียดทั้งสองเรือนนี้ก็จะมีความแตกต่างกันนะครับถ้าเป็นตัว man size เนี่ยเครื่องของเขาจะเป็น ETA 2834-2 นะครับ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยจะเป็น ETA 2671 นะครับ แต่โดย base แล้วหรือว่าความถี่เนี่ยจะอยู่ที่ 28800 เหมือนกันนะครับ การสำรองพลังงานทั้ง 2 เรือนนี้อยู่ประมาณ 40 ชั่วโมงนะครับ ใกล้เคียงกันนะครับ ก็จะว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่เครื่องเนี่ยทนทานใช้ดีมากๆนะครับ แล้วก็เดินดีมากด้วยนะครับ แต่ว่าผู้หญิงเนี่ยต้องบอกไว้นิดนึงคือตัวเรือนของเขาเนี่ยจะไม่ทำออกมาไม่ได้เป็นเม็ดเกลียวนะครับ จะเป็นเฉพาะไซส์ผู้ชายนะครับที่ทำออกมาเป็นเม็ดเกลียว นะครับ แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยจะมีเฉพาะตัว ในตำแหน่ง 3 นาฬิกาเฉพาะวันที่นะครับ ส่วนวันก็จะไม่มีมาให้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ 2 เรือนนี้นะ ใครที่เป็นแฟน Titoni แล้วก็อยากซื้อคู่อย่างเงี้ยเพื่อนๆก็สามารถเลือกเป็นหน้าขาวแบบนี้ก็ได้ ถ้าใครรู้สึกว่าหน้าทองหรือว่าหน้าตัว2กษัตริย์เนี่ยมันรู้สึกแบบ มันดูเป็นผู้ใหญ่มากเกินไป หรือว่ามันเด่นเกินไปเนี่ยผมว่าเรือนสเตนเลสกับสายแบบสเตนเลสแบบเนี้ยหรือว่าหน้าพลอยแบบเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นพอสมควรเลยนะครับ ใครที่ชอบในแบรนด์นี้ผมว่าในรุ่น Cosmo King Cosmo Queen เนี่ย ก็น่าจะมีไว้สักชุดหนึ่งผมว่านะ เพราะว่ามันเป็นนาฬิกาที่แบบใส่ออกงานได้ใส่ในชีวิตประจำวันได้นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะเรือนหน้าสีขาวแล้วก็เรือนสเตนเลสแบบนี้มันจะดูไม่ค่อยฉูดฉาดเท่าไหร่ นะครับ โดยทั้ง2เรือนนี้ก็ทำพรายน้ำหรือในกลางคืนก็พอใช้ได้นะ ไม่ถึงกับแบบโดดเด่นอะไรมากมายเนาะก็เป็นในแนวนาฬิกาเดรสนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เท่าที่เห็นเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆน่าจะถูกใจกันนะครับ ใครที่สนใจนาฬิกาก็สามารถสั่งซื้อกับผมได้เลยนะ ตัวนี้ก็จะเครื่องก็จะประกัน 2 ปีนะ ใครที่สนใจในการผ่อนชำระเพื่อนๆสามารถติดตามทาง Shopee ได้นะครับ Shopee ก็ถ้าใครยังเป็นลูกค้าใหม่ก็กดเข้าไปรับโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ใครที่สะดวกผ่อนชำระก็ทาง Shopee ได้เลยนะ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หวังว่าเพื่อนๆน่าจะชอบ 2 เรือนนี้นะ ก็สวัสดีครับ